แต่เขาออกก่อน มันอังบังเขาจะ
คุณตำรวจ อำเภอบ้านกรวดก็น่ารักโพดดูอะ ทำงานในหน้าที่ บ้านกรวดจ้า โอ้ย คนหลายค่ะพี่น้องเอ้ยบ่เคยพอบ่เคยพบ
ติดตั้งแต่จังโมง
อยู่นี่มา10 กว่าปี10 กว่าปีสิ20 ปีแล้วค่ะ บ่เคยเห็นว่าบ้านกรวดสิเล่นแบบคักขนาดนี้เลยไปเห็นแต่อยู่ทางอื่นจ้า อันนี้บ้านกรวดของแท้เลยค่ะนี่ รถ หนูออกมาตั้งแต่5 โมงนะคะตอนนี้จะ3 ทุ่มแล้วหนูยังไปไหนไม่ได้เลยนี่แค่ไม่ถึงกิโลนะคะไปไหนไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านตอนไหนนะคะผู้ใดอยู่ไกลห่อเขามาส่งเลยเด้อพี่น้องจ้าหิวข้าวแล้วนี่ อุ้ยตำรวจบ้านกวดน่ารักแท้ อุ้ยสุดยอดพี่น้องค่ะ
โอ้เอากระจกลงให้น้อยนึงเนี่ย จะแตก บ่เป็นหยังเราซ้ำได้อยู่
บ่เคยพบเคยพ้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะได้กลับบ้านง่ายไหม บ่แม่นสิได้จอดรถปิกอัพไว้แล้วก็ หารถมอไซค์กลับบ้านบ่พี่น้องมื้ออื่นจังมาเอารถ <laughs> โพดเหลือ พลขับก็ <laughs> หิวข้าวแล้ว <laughs> น้องอันอยู่ข้างหลังนะคะ มาหาพี่วันพี่วันเล่นเขายังไม่กลับผู้สาวเขายังไม่กลับ อยู่กับน้องชายเล่นกับน้องชาย
อันนี้ก็จะออก
สุดยอดเลยค่ะ
ตำรวจมาไล่แล้วป่ะนี่
ตำรวจมาแล้วค่ะ มันติดหนาแน่นแบบสี่เลนไม่ขยับเลยนะคะสี่เลน
มัน บ่ ต้องปล่อย เล่นไว้
ถนนมีสี่เลนแต่ไปได้เลนซ้ายเลนเดียวเลนขวานี่พิการไปเลยนะคะรถไปไม่ได้ แค่คนเล่นเนี่ยก็เต็มถนนไปเลนหนึ่งแล้วนะคะ โอ้คนเยอะมาก โอ้ยมหาศาลพี่น้องเอ้ยระยะทางแค่2 กิโลค่ะติดตั้งแต่5 โมงจ้ะจนสิฮอด4 ทุ่มหรอ ยังบ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่บ่ทันได้ดับเครื่องจ้าเทื่อพี่น้องจ้า น้องอันเพิ่นอยากมาเล่นติค่ะ บัดมาแล้วแล้วมันมารถติดทุกปีก็บ่ติดปานนี้ปีนี้จะได้ติดคักติดแน่แท้
ทุกปีบ่ติดเลยล่ะ
บ่มีติดเลยปีนี้จังไดคือคักคือแน่แท้ สุปีไปติดอยู่พูนอำเภอนางรองพุ่นอำเภออันประโคนชัยแล้วก็สุรินทร์
คนใช่
ปีนี้จังไดบ้านกวดอูยิ่งใหญ่อลังการแห้งจ้าบ้านกวดเด้อจ้าพี่น้องคะปีหน้าเด้อผู้ใด อยากม่วนอยากมั่นก็มาโลด อยากม่วนเจอกันอำเภอบ้านกรวดเด้อจ้าปีหน้า
นี่ตำรวจไล่ไปสิ ไปเลยวันนี้
โอ้ยสุดยอดจ้าสุดยอดสุดยอด
นี่วินละ
อ่ะโอ้ย เพิ่งมาเจอถนนสี่เลนพี่น้องค่ะ ตั้งแต่5 โมงยันจะ4 ทุ่มอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย
มาเบิดหมองนี้
พระเจ้า ระยะทาง2 กิโลจ้า <laughs> เพิ่งเคยพบเคยพออำเภอบ้านกรวดจ้า มาเด้อมาเด้อพี่น้องอยู่ทางไหนก็ได้ขันอยากม่วนอยากมั่นมาเด้ออำเภอบ้านกรวดจ้า สร้างตำนานสร้างตำนานแห้งค่ะอำเภอบ้านกรวดปีนี้ ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะสงกรานต์ของเรา โล่งแล้วค่ะหลุดแล้ว โอ้ย
เกือบเหี่ยวใส่ผ้าพี่น้องเอ้ย
จ้า <laughs> พลขับบอกสิเหี่ยวใส่ผ้าแล้วว่าซั่น
ไปใส่บ่ได้เลย
โอ้ย5 โมงจนถึง4 ทุ่ม ไอจะ4 ทุ่มแล้ว ระยะทาง2 กิโลไม่ถึง 2 กิโลหรอกกิโลกว่ายังไม่ถึง2
เตือนน้ำมัน
โล
เตือนน้ำมันไปเต็มถังเกือบเบิดพี่น้องเลย
ดีแต่มื้อเช้าเติมน้ำมันเต็มถังมื้อเช้าออกมาค่ะเติมน้ำมันไว้เต็มถังถ้าบ่ซั่นพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิ อธิบายว่าจั่งใดเลยล่ะบ่มีสารบัญให้อธิบายเลยจ้า อ้าวนี่บรรยากาศอ้าวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่ามันม่วนมันมันปานใดทางนี้ยังไข่เด้นี่บ่ติดโอ้ยหมองนั้นจะได้ติดยังไงติดคักติดแน่แต่หน้าปตทเด้อจ้ะสี่เลนอำเภอบ้านกรวดหน้าปตท
คุณแม่น้องมองเขาตรงเดียวออก
นี่ แถวนี้แหละ แม่นบ่
ไหนวะ
จะหาทางออกนะคะจะ นี่ข้างหน้านี่ไม่ใช่นี่พ่อ หรือยังไงข้างหน้านี่เลยนี่ สิไปทางลัดจ้ะสิไปทางลัดเราไม่ไหวแล้วจ้ะพี่น้องเอาพอกัน อำเภอบ้านกรวดเด้อจ้าปีหน้าเด้อปี69พอกันไหมโอ้ย ได้ออกแล้วจ้ะไปทางลัดค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะขอให้มีความสุขเนาะค่ะ
มันจะรีบ่ทั้ง
ในวันสงกรานต์ ทุกท่านทุกคนเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า